สามเคล็ดลับสำเร็จไวในโลกออนไลน์นะคะค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ คุณต้องกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนเลยว่าคุณจะเข้ามาทำออนไลน์อะค่ะ มีเป้าหมายแบบไหนนะคะ เป้าหมายระยะยาว ระยะกลาง ระยะสั้น เราต้องวางแผนมาอย่างดีเลยนะคะ ข้อที่สองค่ะ ให้เราออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ เราต้องพาตัวเองออกมาอยู่หน้ากล้องแบบสม่ำเสมอนะคะ เพื่อที่จะให้คนเขารู้จักเรา แล้วก็ให้รู้ว่าเราอะค่ะ มีความโดดเด่นแบบไหนนะคะ ค่ะ ข้อต่อมานะ คุณจะต้องเป็นคนที่มีทักษะในการพูด เพราะว่าวันนี้เรามาอยู่ในโลกออนไลน์อะสิ่งที่จำเป็นและสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการพูดนะคะ ค่ะ วันนี้ไม่ว่าคุณจะมาขายคอร์สนะคะ เป็นครูเป็นโค้ชหรือว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ ทักษะที่จำเป็นที่สุดเลยก็คือทักษะในการพูดนั่นเองนะคะ